สวัสดีครับ 2 for you สกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับมาอีกครั้งครับ วันนี้ของเข้านะครับ ของเข้ารับโปรโมชั่นเป็น Double Sale ท้ายที่สุดของปีนี้แล้วนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นเปิดออกไปวันนี้วันแรกของทางร้านก็คือตั้งแต่วันที่ 11 12 แล้วก็ 13 นะครับ ซึ่งวันนี้มีของมาลงประมาณ 3-4 รุ่น แล้วก็มี Black Order นะครับ ก็คือที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ทางทีมช่างเช็ค แล้วก็เดี๋ยวติดต่อไปสำหรับลูกค้าที่จองมานะครับ วันนี้มีอะไรมาบ้างมาดูกันนะครับอ่ะ อ๋ออันนี้มา Q5 นะครับ Q5 ตัวนี้ก็มี Back Order อยู่นะครับ ระวังเนาะโอเค ตัวนี้ Q5 เป็นตัวสายนั่งนะครับ ตัวรุ่นเริ่มต้นเนาะ36 โวลต์นะครับ มอเตอร์ 400 วัตต์ 10.4 แอมป์เนาะ วิ่งชิวๆสบายๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาไม่สูงมากอยู่ที่ 14,900นะครับ โช้คหน้าโช้คหลังมีครบพร้อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มี back order เหมือนกัน ก็เดี๋ยวให้ทางทีมงานติดต่อไปนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยของทาง 2 for you เองก็จะมีการเช็คตรวจสอบตัวของรถก่อนนะครับ ก่อนนำจัดส่งอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Q5 เนาะ มีตัวอะไรอีกตัวนี้เป็น Q7 นะครับ Q7 แน่นอนครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นรุ่นออฟโรดที่นิยม ที่สุดณปัจจุบันนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวรูปร่างหล่อนะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับQ7 ตัวนี้เป็นตัว 48โวลต์10 แอมป์เนาะ เริ่มต้น 18,900นะครับ ราคาที่ผมแจ้งไปเป็นราคาปกตินะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ อาจจะต้องลองสอบถามโปรโมชั่นกับทาง ทีมแอดมินดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปล่อยโปรไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ Q7 เนาะ ล้อออฟโรด อย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ โช้คหน้า 4 ต้น โช้คหลัง 2 ต้นนะครับ Q7 เนาะ เป็นล้อออฟโรดไว้ลุยสายแคมป์สายเที่ยวไปได้สบายๆ ตัวนี้เลยตัวท็อปสุดนะครับ ปัจจุบัน Q3 มี back order อยู่เหมือนกันนะครับ มาแล้วรู้สึกจะเป็น back order ที่ทาง Shopee เดี๋ยวให้น้องทีมงานติดต่อไปนะครับ ของเข้าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขอให้ทีมงานเราตรวจสอบก่อนเนาะ อ่ะโอเค ตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดแล้วนะครับ body ใหญ่สุดแล้วนะครับ ก็คือ shape เนี่ย ถ้าเทียบ Q7 Q7 จะเป็น shape ขนาดกลางเนาะ ตอนนี้เป็น shape ขนาดใหญ่นะครับ สายดุดันนะครับตัวรออ่ะค่อยๆกางอับมา ดึงออกได้ไหม ได้ โอเค นะครับ ก็เป็น Q3 มอเตอร์1,000 วัตต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ที่ 28.6 แอมป์นะครับ เป็นตัวแบตเตอรี่ลูกใหญ่ long range วิ่งไกลๆ บางท่านบางคนก็แทนการใช้มอเตอร์ไซค์ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ Q23 นะ SEALUP Q23 ตัวนี้เลยนะครับ มามีอะไรอีกอ๋อโอเค เป็นเจ้าตัว PYTRON 1 Pro Plus เนาะ ใช่ครับ ตัว 1 Pro Plus ตัวนี้มาแล้ว มีช่วงหนึ่งที่ของขาดไปของสเปคตัวมาตรฐานนะครับ ตัว PYTRON 1 Pro Plus สังเกตว่าเวลามาครับ แกะกล่องมาเนี่ย แกะจากโรงงานมาโดยตรงครับ เห็นไหมครับว่าตัวแฮนด์เนี่ยก็มีการถอดประกอบมา เพราะว่าจะใส่ประกอบเลยไม่ได้ครับไม่งั้นจะลงรางไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสายยืนที่ลูกค้าชื่นชอบนะครับ สเปคพื้นฐานครบ โช้คหน้ามีแฮนด์ยาวขึ้นไฟเลี้ยวมีนะครับ โปรพลัสเองก็จะมีเข้ามาอยู่ร่วมประมาณเกือบเกือบ10ลำเนาะรองรับกับโปรโมชั่นช่วง 12 12 นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ช่วงนี้ โปรโมชั่น active ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว แล้วก็มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ของก็ลงแล้ว สุดท้ายท้ายปีโปรโมชั่นต่างๆ ก็ลดหลั่นตาม รุ่นตามราคาก็ว่าไปนะครับ สนใจก็ทักมาทาง Line หรือเพจ Facebook ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากสำหรับ True for You สกูตเตอร์ไฟฟ้าไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม